สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำบาร์บีคิว สูตรนี้อร่อย ใครอยากทำกินหรือทำขายสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยครับ หมูที่เราใช้วันนี้ก็คือหมูสันคอ น้ำหนักครึ่งกิโลกรัม อันนี้แจ็คล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ หมักด้วยนมข้นจืด สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ให้เรานำไปพักไว้ในตู้เย็น หนึ่งชั่วโมงครับ ระหว่างที่แจ็คหมักหมูอยู่นี่แจ็คก็จะมาทำซอสบาร์บีคิวครับ ให้เราเตรียมกระทะมาเลยครับ แล้วก็ใส่ซอสพริกตาโลซ่าลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยซอสมะเขือเทศตาโลซ่า สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม มัสตาร์ด สิบ กรัม เครื่องปรุงรสปาปริก้าใช้ ห้า กรัม ซองของเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นเครื่องปรุงรสนะครับ ปาปริก้า หรือใครจะใช้พริกปาปริก้าเลยก็ได้ครับ และสุดท้ายน้ำเปล่า สองช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปทั้งหมดแล้วก็ให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อนครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนไปจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายครับ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำง่าย สามารถทำกินทำขายได้เลยนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายและส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้เราปิดแก๊สได้เลยตอนนี้หมูที่แจ็คหมักไว้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้กัน ก่อนที่เราจะเสียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมครับ ก็จะมีสับปะรด สับปะรดนี่แจ็คก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ พริกหยวก พริกหยวกก็หั่นเป็นชิ้นๆเป็นท่อนๆแบบนี้ครับ นำเม็ดกับไส้ออกด้วยนะครับ เขาจะได้ไม่เผ็ดเกินไป แต่ถ้าใครชอบเผ็ดเนี่ยไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับ และสุดท้ายมะเขือเทศราชินีครับ เป็นลูกๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องผ่านะครับ ส่วนถ้าใครชอบหัวหอมจะใส่ด้วยก็ได้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเสียบกันแล้วนะครับ ไม้ที่แจ็คใช้ในวันนี้ใช้ไม้สิบนิ้วครับ ใช้ไม้ขนาดสิบนิ้ว นี่ครับ นำแช่น้ำไว้ก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม้เขาจะได้ไม่ไหม้เวลาเรานำไปปิ้งครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเสียบกันได้เลย นำไม้มาครับ สับปะรด เสียบเข้าไปครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบหมูลงไป อืม หมูนุ่มมากๆเลยนะครับ ตามด้วยพริกหยวก แล้วก็หมู ทำกินกับทำขายนี่จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าทำกินก็เน้นหมูหน่อยก็ได้นะครับ <laughs> ใส่หมูเยอะหน่อย และสุดท้ายครับ มะเขือเทศราชินี เสียบไว้ด้านบนครับ ขยับขยับให้เขาสวยงามครับ ได้ลักษณะนี้นะครับ เสียบเสร็จทั้งหมดแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ครับ ก่อนที่เราจะปิ้งเนี่ยก็ให้เราเตรียมเนยครับ เป็นเนยเทียมแล้วก็แป้งเอาไว้ทาตัวบาร์บีคิวนะครับ แล้วก็เตรียมซอสบาร์บีคิวใส่ถ้วยพร้อมแปรงมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เตาร้อนแล้วปิ้งได้เลยครับ นำขึ้นไปวางได้เลย แล้วก็ทาด้วยเนยครับ ทาให้ทั่วๆทั้งสองด้านเลยนะครับ เนยจะช่วยให้ตัวบาร์บีคิวของเราไม่ติดตะแกรงแล้วก็มีกลิ่นหอม คอยกลับด้านเขาด้วยครับ ระวังเขาจะไหม้ แล้วก็อย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะครับ พอหมูเริ่มแห้งก็ให้เราทาซอสบาร์บีคิวได้เลยครับ เนี่ยครับ ทาทีละด้านครับ พอเริ่มแห้งเนี่ยเราก็ทาได้เลย ก่อนจะนำขึ้นก็ให้เราทาซอสอีกสักรอบหนึ่ง ให้เขาฉ่ำๆน่าทานหน่อยครับ พอสุกทั้งหมดแล้วก็นำขึ้นได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บาร์บีคิวของเรากลิ่นหอมมากๆเลยครับ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะครับ สามารถทำกินทำขายได้สูตรนี้ครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ